สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาไลฟ์เล่นกัน มาไลฟ์เล่นเล่น ไลฟ์เล่นเล่นมาคุยนั่นคุยนี่คุยอะไรกันไป เฮ้ยมะละกอไม่เฉาเว้ย มะละกอไม่เฉาเว้ย ไม่ตกนะคะแต่เหมือนจะตกอ่ะมันคึมๆอะค่ะ มันเหมือนจะตกแต่มันไม่ตกนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาต เดินสำรวจตรวจตาสวนก่อนว่ามันมีอะไรบ้างใดๆบ้าง ดูต้นหมากรากไม้แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูต้นหมากรากไม้แป๊บหนึ่งเออฝนก็จะตก ลำลูกกาคลองสามตกแล้วที่จันทร์ไม่ตกนะคะ แต่ว่าดึกๆอาจจะตกวันนี้ น้ำเต็มบ่อเลย พ่อน่าจะมาเพิ่งมาให้อาหารไปหรือยังไม่รู้มาเร็ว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 กินอาหารกันไปยังเนี่ย พ่อมาให้อาหารแล้วมั้งมาเร็ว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  มาเร็ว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  ปลาคาร์ฟค่ะเลี้ยงปลาคาร์ฟ ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะ เอ๊ะตะมันผสมน้ำยังไงมันติดเป็นใบๆอย่างเงี้ย รอค่ะคุยอะไรวันนี้ไม่มีอะไรคุยนะคะก็แค่แบบ มาแบบสำรวจตรวจตานู่นนี่นั่น มาเดินออกกำลังด้วยค่ะตอนเย็นๆก็นิดนึงเดินออกกำลังกาย บ้านสวนไง ฟิลบ้านสวนไงทุกคนก็แบบ ทุเรียนรอดึกๆนะจ๊ะ มาคนเดียวค่ะมาคนเดียว มาคนเดียวแม่ทำกับข้าวอยู่ หน้าฝนมันดีนะต้นไม้มันชุ่มฉ่ำจัง หน้าฝนมันดีตรงที่ต้นไม้มันฉ่ำ มันชุ่มฉ่ำดี ดูต้นกล้วยดิ ต้นกล้วยโคตรงามเลย มันร่มรื่นนะหน้าฝนมันร่มรื่น ชอบหน้าฝนตรงที่มันร่มรื่น อะไรก็ อะไรก็ดูเจริญงอกงามดีไปหมด บ้านก็ยัง ไม่ไปไหนเลย คลาคาซังอยู่ เออใครมันทำไม่รู้รูปตัดต่อนั้นน่ะแต่ตลกดี มันตลกดีพูดเรื่องคาแมแล้วก็แบบของขึ้น พูดเรื่องคาแมแล้วของขึ้น มันทำตัวไม่น่ารักเลยเขมร เขมรทำตัวไม่น่ารักเลย เขมรมันทำตัวไม่น่ารักอ่ะไม่ชอบอ่ะ มันแบบมันต้องผูกมิตรกับเราสิ ประเทศมันพึ่งพาเราทุกอย่างอ่ะมึงจะมาประกาศสงครามอะไร มึงจะมาลบอะไร ไป พึ่งพาทุกอย่างจากเรา พึ่งพาทุกอย่างจากเราแท้ๆยังจะมาเหิมเกริมอีก ยังจะมาจนเรายังจะมาเหิมเกริม ประเทศประเทศกลางอ่ะเขาไม่ช่วยหรอกเขาไม่มีใครเขาช่วยหรอก เวลามันมีการอันนี้กันอยู่ดีอ่ะ เวลาตาอินกับตานา ตาอินกับตานาทะเลาะกันน่ะนิสัยของตาอยู่มันไม่ช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอก คนกลางมันก็ต้องทำตัวเป็นว่า เออเป็นคนกลางนะขอให้คุยกันดีๆใช้สันติวิธีนะมันเป็นคนกลางมันก็จะไปมันก็จะไปแบบออกลูกแบบแบบนี้ แล้วมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองประเทศ มันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองประเทศ จริง ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองประเทศแต่เรื่องอะไรมันจะต้องไปออกตัวเข้าข้างประเทศใดประเทศหนึ่งล่ะ ไม่มีหรอก น้ำเขาหน่อย ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้ขอให้น้ำหน่อย สวัสดี สามพัน คนอย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ สามพัน ท่านอย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะ ล้างอันนี้หน่อยมันมี ล้างใบมันหน่อย ล้างใบมันนิดนึง ขยันอะไรเจนลบ เจนลบเอ้ยขยันอะไรลูก ล้างใบเมื่อคืนฉีดอันนี้แล้วมันดูแบบใบมันอันนี้ ฉีดใบมันนิดนึง เหรอกรุงเทพร้อนเหรอคะ กรุงเทพร้อนเหรอคะคุณคุณ จันทบุรีไม่ร้อนจ้าจันทบุรีอากาศดีเวอร์นี่ ร้อนมากใช่วันนี้มีแดดค่ะวันนี้แดดวันนี้แดดดี วันนี้แดดช่ำ มาแล้วไอ้ปุ้ยมาแล้ว ไอ้ปุ้ยมาแล้วเสียงเห่ามันมาก่อน เสียงเห่าไอ้ปุ้ยมันมาแล้ว แรงไหมอยู่ข้างบนยังฉีดถึงอ่ะดูดิ อยู่ข้างบนยังฉีดถึงอ่ะคิดดู บ่อเลี้ยงปลาสวยงามค่ะ เลี้ยงปลาสวยงาม อะไร เสียงเปิดด้วย เสียงเปิดด้วยคืออะไรคะ ยัง ไอ้โป้ย มึงมาเกเรเขาเหรอมึงอ่ะ ฮะมึงมาเกเรเหรออีโป้ย เจ้าคุณพ่อกับเจ้าคุณแม่ เจ้าคุณพ่ออย่าถามเลยว่าไปไหนถ้าเห็นก็คือเห็นค่ะถ้าไม่เห็นก็คือไม่เห็นค่ะ ตามกันบ้างเถอะขี้เกียจจะมาคอยตอบ ไม่ใช่มีหน้าที่ต้องมาคอยบอกว่าแฟนอยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนู้น ติดตามกันเลยค่ะติดตามทั้งคู่ถ้าอยากสอดเป็นพวกชอบสอดรู้อ่ะ ก็ติดตามทั้งคู่เลยจะได้รู้ว่าเอออีกคนนึงทำอะไรอยู่ตอนนี้อีกคนนึงเขาทำอะไรถ้าไหนๆก็จะเป็นคนขี้เสือกแล้วอ่ะพูดตรงๆพูดแบบจริงใจสุดถ้าจะเป็นคนขี้เสือกแล้วก็เสือกให้มันสุดอย่าเสือกครึ่งๆกลางๆเสือกให้มันสุดไปเลยไปติดตามทั้งคู่ไปเลยพี่จบๆพี่ได้รู้แน่อีกคนนี้ทำอะไรคนนู้นทำนี่คนนี้ทำนั่นรู้หมดติดตามทุกความเคลื่อนเคลื่อนไหวอ่ะเห็นไหมเนี่ยน้องไลฟ์ขายเสื้อเพิ่งลงเห็นปะอ่ะถ้าคนติดตามคือรู้เลยจบ อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเอาไม่ได้ว่าก็พูดแบบสไตล์แพรรี่ก็ไม่ได้ว่าใครขอโทษด้วยถ้าคิดว่าว่าแต่ว่าแนะนำว่าอ่ะถ้าไหนๆก็อยากจะแบบรู้เรื่องแล้วก็ก็พี่ก็ติดตามทั้งสองคนติดติดตามน้องด้วยติดตามดิฉันด้วยพี่ก็จะได้รู้ว่า เอออ่ะ ดิฉันยังไงน้องยังไง พี่ก็ติดตามสองคนไปตีพี่ก็จะได้ทราบทั้งสองคนว่า น้องฟอร์ดอยู่ไหนอ่ะวันนี้น้องฟอร์ดทำอะไร แล้วก็ติดตามดิฉันไว้แพรรี่ทำอะไรอ่ะโอเคจบ พี่ก็ติดตามทั้งคู่ที จบจบคุณพี่ ไปถือว่าแพรขอ ถือว่าแพรขอนะคะอย่าว่าแพรเลย นะคะขอโทษด้วยที่ใช้คำไม่สุภาพ
เธอให้แล้วใช่ไหมเธอ
ยังไม่ได้ให้ <laughs> โอ๊ย
ยินใช่ไหม
แต่ละคน
เธอนี่
ก็ถามตอบไปแล้วรอบหนึ่งถามอีกแล้วสองรอบ
ถ้ามันไม่ได้ยินไง
ไม่ได้ยินก็ไม่ต้องถาม
เออ
<laughs> ช่วงนี้น้ำตาลตกค่ะ อ่ามาช่วยกันนี้ป่ะ มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้ค่ะ ตายพี่ๆในไลฟ์มาช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อยเร็วป่ะเร็ว ถือว่าติ๋มขอ มาช่วยติ๋มรดน้ำต้นไม้ด้วยค่ะเร็ว มาช่วยติ๋มรดน้ำต้นไม้ทีค่ะ ไป ถือว่าติ๋มขอนะ ติ๋มเหนื่อย ติ๋มเหนื่อยค่ะติ๋มต้องรดน้ำต้นไม้ อ่าต้นนี้เป็นต้นอันนี้ค่ะ ต้นตะแบก อันนู้นต้นตะบกต้นตะบกต้นพูนซับอันนี้ต้นตะแบก ไม่ใช่รดน้ำต้นไม้ค่ะอันนี้ต้นพยอมมีสามต้นไม้หน้าบ้าน ข้างบ้านค่ะไม่ใช่หน้าบ้าน นี่นี่ต้องฉีดต้องฉีดโอ้มดมันมาทำรัง ฉีดก่อน อีมดนี่มันชอบมาทำรัง เหรอ ขายดีนี่ขายหมดไปแล้ว มีคนช่วยนางเอฟไปหมดแล้ว เลิศมาก ดิฉันก็ขายทุเรียนทอดวันนี้ก็ขายแต่ทุเรียนทอดฉ่ำ วันนี้ดิฉันก็ขายทุเรียนทอดฉ่ำ ทุเรียนจะขายค่ะพี่แต่ว่ารอช่วงเย็นๆนะ พี่รอช่วงเย็นๆนะคะคุณพี่รอช่วงเย็นๆนะคะ พี่รอช่วงเย็นๆนะ ช่วงนี้โอ้ย เพราะว่า กำลังไปเอาทุเรียน ลูกน้องกำลังไปเอาทุเรียนอยู่ ลูกน้องกำลังไปเอาทุเรียนอยู่ เดี๋ยวนางขายคนเดียวไงก็ที่ไม่ยอมให้ตะเป็นไปช่วยอ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นางเอาไอ้ตะไปช่วย ให้ตะช่วยขายได้ไอ้ตะมันก็งานมันเรียนรู้ไวไอ้ตะ ก็ให้ตะมันเรียนรู้ไว อะไรพี่นตโตะพิมพ์อะไรอ่านไม่ออกพิมพ์มาใหม่ พี่นตโตะข้อความมันไม่ขึ้นพิมพ์อะไรพิมพ์มาใหม่ ข้อความไม่ขึ้นค่ะ ใช่ ก็ดิฉันก็บอกนางสมมติว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดิฉันทำห้องไลฟ์สดให้ แล้วก็ถ้าจะขายของส่วนตัวตัวเองก็ช่วยการไก่ตาได้ แล้วก็แบ่ง แล้วก็แบ่งค่าแรงให้ตะมันบ้างอะไรเงี้ยก็ช่วยกันให้มันช่วยงาน ก็แนะนำไปแล้วเดี๋ยวมาอยู่ก็ทำ เดี๋ยวตอนมาอยู่มาอยู่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ก็ทำห้องไลฟ์สดให้ห้องหนึ่ง ไว้สำหรับทำมาหากิน ทำอะไรไม่ต้องทำใหญ่หรอกทำแบบ ให้มันมีที่ไลฟ์สดที่เก็บของที่อะไรเป็นสัดเป็นส่วนมันก็จะน่าอยู่ ทำมาหากินไปค่ะชีวิต ไป ชีวิต โอ้โอ้ ลากมาแล้วลากมาแล้ว เนี่ยวันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะต้องลดหน่อย เพราะว่าต้นดาวเรืองมันจะตาย น้องลงแล้วค่ะเออ อืม ดีให้นางช่วยกันแหละสอนงานกันไปฝึกงานกันไป สนับสนุนกันไปทางที่ถูกต้องทำมาหากินถูกต้องและดีงาม สนับสนุนกันในเรื่องของการทำมาหากิน ทุกอย่างดีงาม ใช่น้ำแรง เนี่ยจะเอาถุงปุ๋ยออกแล้วมากองไว้ตรงนี้ต้นไม้ที่ฉันไม่สวยเลยฉันไม่ชอบ แต่ไม่มีศาลาไงมันไม่มีที่ร่ม อืม มันไม่มีที่ร่ม คาเฟ่เป็นโปรเจกต์หลังจากบ้านและโรงงานเสร็จค่ะ คาเฟ่จะเป็นโปรเจกต์ที่สามนะคะ ต้องรอนิดนึง ใช้เวลา ใช้เวลาและใช้เงิน ใช้เวลาและใช้เงิน พี่วันชัยเขาชอบเอฟเสื้อให้ผู้ชายเนาะพี่วันชัยอ่ะ นางก็ไม่ค่อยตื่นนะพี่วันชัยอ่ะชอบเอฟเสื้อให้ผู้ชาย ไปเรื่อยเหมือนกันนะพี่วันชัยอ่ะ <laughs> ไปเรื่อยเลยพี่วันชัย ไปเรื่อยเปื่อยแฉะนะพี่วันชัยเนี่ย เขานางชอบ ไลเสื้อให้ผู้ชาย เอฟเสื้อเอฟเสื้อไม่ใช่ไลเสื้อ อ๋อสนับสนุนแก้ข่าวนะคะพี่วันชัยก็บอกว่าเป็นแค่การสนับสนุนคนทำมาหากินค่ะ แก้ข่าวให้พี่วันชัยนิดนึงนะคะ พี่วันชัยว่าที่เอฟไปเนี่ยเป็นการช่วยคนทำมาหากินนะคะจิตใจดี ก็แก้ข่าวนะคะเดี๋ยวพี่วันชัยเสียหายนะคะขออนุญาตแก้ข่าว ให้พี่วันชัยนิดนึง จริงๆไม่ต้องลดหรอกฝนมันตกอยู่แล้วแต่ว่าลดสักนิดนึง กันกันไว้ ลดไปพองามค่ะ ไม่ตกเลยค่ะที่ตรงนี้ไม่ตกเลยค่ะคุณพี่ฝนไม่ตกจ้ะ วันนี้ฝนไม่ตกก็เลยลดนิดนิดหน่อยหน่อย ลดพอเป็นพิธีการ ไม่ใกล้ค่ะไม่ใกล้ค่ะไม่ต้องรู้ดีค่ะไม่ใกล้ทุกอย่างโอเค ไม่ต้องรู้ดี ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นต้น ฝรั่ง นี่เป็นต้นฝรั่ง คุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้ออกกำลัง คุณพ่อกับคุณแม่ก็ออกกำลังค่ะ ใช่ดูเฉยๆพอ ทุกอย่างโอเคละไม่ต้องไปอะไรมาก อย่าไปพิมพ์เยอะ พิมพ์เยอะเดี๋ยวมันต้องถ้ามันต้องมีการย้ายกันเกิดขึ้นมันจะ เป็นเรื่องใหญ่สำหรับดิฉันค่ะดิฉันขี้เกียจ อย่าให้ดิฉันต้องย้ายนู่นย้ายนี่ย้ายนั่นเลย เหนื่อย ใช่ปุ้ยเขาวิ่งไหนปุ้ยเขาวิ่งขี้เกียจมันก็ขี้เกียจ ขี้เกียจมันขี้เกียจมันเดินได้นิดเดียวมันก็ขี้เกียจเดินตามแล้ว เนี่ยไอชาดำอ่ะไม่เดินเลยชาดำขึ้นมาชาดำมาหาแม่แล้ว ชาดำอ้วนสุดมันขี้เกียจเดิน ชาดำเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ละตัวดีมากเลยอ่ะ อีถุงเงินอีกกินจนอ้วนตึบ ดามาหาแม่แล้วลูกแล้ว ขี้เกียจเดี๋ยวลูกมาเร็ว มามามาเร็วมาขึ้นมาเร็ว ดามขึ้นมาดามขี้เกียจละดามขึ้นมาเลยดามไม่เดิน จ้าดามมันไม่เดินอ่ะมันขี้เกียจ อ้วนท้วนหมดทั้งลูกน้องทั้งอะไร
เหนื่อยแล้วอะลูกอะ โอ้ หูเปียก
ไป ดามทำไมอ่ะลูกขี้เกียจเดี๋ยวลูกเหรอ โอ้เหนื่อยเออน้องเหนื่อยเออไม่อยากลงนี่มาแล้วนะ โป้ยอย่าทำพี่เขานะ ไปปุ้ยลงพี่ดำอยู่ข้างบนนี่แหละพี่ปุ้ยมา พี่ปุ้ยต้องลงเร็วๆปุ้ยมาเลยหาแม่มาตรงนี้ เร็วๆลงไปเลย เออ <laughs>